ไหนให้ตะคริวดู โอ้โห
เฮ้ย โทรศัพท์หนู
เฮ้ย ถ่ายวิดีโออยู่ กินอะไรกันหรือยัง
ยัง เตรียมมา
ฮะ
ไม่กินอะไรเลย
โอ้โห เมื่อคืนเลยเข้าบ้านไวนอนไว ยายมังอยู่ไหนน่ะ
ไม่เกี่ยว
นี่ไงยายมัง สวัสดียายมังยัง ฮะ
เอาทิชชู่เปียกให้มันดิ
มันไม่ร้อนหรอกมั้ง
เอาทิชชู่เปียกปะ
ไม่ทิ้ง ไม่รู้จะทิ้งอะไรอะ เออ อันนี้คงไม่ต้องตากฝนมั้งเนี่ย โอ้ งานใหญ่นะ
ใส่ไม่ได้
สวัสดีครับ
เอาไปเลย ใส่กระเป๋า
โอ้โห แล้วเดี๋ยวแห่ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ อยู่แถวเนี้ย
หืม
ป้าไม่ขายของ
เอาป่ะ เอาป่ะ
ไอ้เมื่อคืนเลยไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหม ดีมาก รู้จักเตรียมตัว
เราใส่ป่ะ
มีกระเป๋าแล้ว
กันตะคริว โอ้ สุดยอด ไอ้มังมา ไอ้มังอยู่ไหน
เตี้ยสุดเลยว่ะ แต่ก่อนมันตัวเล็กกว่าว่ะ ไหนอะ
โอ้โห